สามทุ่มสิบเจ็ดนาที หลังจากหุงมาแล้ว ตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ผ่านไปสองชั่วโมง ความเปลี่ยนแปลงของน้ำมัน ประสานแผล ก็ถึงกระบวนการ ที่คงที่และก็สวยงาม ดึงไฟออก ตามปกติจนเหลือไฟอ่อนๆไฟสิบสี่ สิบห้า แล้วก็ให้เติมสมุนไพรอีกสามส่วนประกอบไปด้วย ลูกเบญจกานีหนักสองสลึงบดให้ละเอียด สองสีเสียดไทยสองสลึงบดให้ละเอียด สาม พิมเสนสองสลึงบดให้ละเอียด แล้วก็โรยคลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันเดี๋ยวเขี่ยทานก่อน อ่ามันจะเปลี่ยนสีแล้ว อ่าเนี่ยต้องเขี่ย กวนเข้าไปเลย โอ้ ต้องเขี่ยทานออกกันหมด อ่าเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็ต้องเขี่ยทานขี้ไปฝั่งนู้นเลย กวนให้จมเลยจมพร ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ได้น้ำมันที่มีความเข้มข้นน้ำมันประสานแผล แผลผู้พองแผลเน่าเปื่อยแผลอะไรก็ได้
ที่จับให้
โอเคครับ อ่านะคนที่กำลังดูอยู่ทางบ้านนะคะ ตั้งแต่ตอนหนึ่งทุ่มตอนนี้ก็ผ่านมาสองชั่วโมงเลยนะ สองชั่วโมงยี่สิบนาที ก็เข้าใจกับสู่กระบวนการแล้วนะคะว่าการทำมาน้ำมันประสานแผล แผลสดก็ดีแผลผู้พองแผลเรื้อรังแผลรังเรื้อก็ดีนะคะก็เป็นอันว่าสิ้นสุดแล้วเจริญพรญาติโยมทุกคน หลวงพ่อสมพรครับสวัสดีหลวงพ่อสมพร อ่า น้ำมันประสานแผลสดก็ได้สำเร็จเรียบร้อยน้ำมัน ใส่ประรวดรักษาประรวดเรียบร้อย
ลูกรองเท้า
เบญจมาเบญจมาศสุทธิหาจ้า
ก็เอาวางมันต่อไม่ใช่
เสร็จเรียบร้อย ถึงขั้นตอนที่ต้องดึงไฟออกจากเตานะก็อยู่กัน อ่าเสร็จเรียบร้อย
ใครดึงไฟ
อ่าเสร็จแล้วจ้าดาราเอ้ย อัดมาสองสามทุ่มแล้วเกือบเป็นลมไม่ได้ฉันข้าวกันพอดีเลยพรุ่งนี้ก็ฉัน เสร็จไปเรียบร้อยผ่านกระบวนการเรียนรู้ผ่านปฏิบัติถูกต้องใช้ยาถูกต้อง กวนถูกต้องทำถูกต้องอาจจะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ตั้งแต่ ตอนหนึ่งทุ่มแล้วก็มาพัก
ยังไม่
ให้กวนเสร็จเรียบร้อย นะคะก็เจริญพรทุกคนทุกท่านครับภูมิปัญญาไทยสมุนไพรไทย
ควรที่ไปหา
ตอบโจทย์ดูแลสุขภาพได้อย่างดี
สีอะค่ะ
เจริญพรโยมพรพัตรานะคะและก็ทุกๆคน สวรัตน์ทองพรหมจ้าเจริญพร นะคะอาจจะมาดูผิดเวลานะคะแต่ว่าเรา
จากนี้เหรอ
ให้สู่ดูกระบวนการ
จากนี้เนี่ย
นะคะ มีความสุขในการได้ถ่ายทอดและมีความสุข และดีใจและก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งได้แล้วยันได้พอแล้ว
ค่ะ
ได้แล้ว
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
อ่าพอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ อ่า เก็บ ไว้พรุ่งนี้ก็บรรจุใส่ขวดไว้
กอง
ใครอยากจะทดลอง
ต้องกองอีก
เอาแผลสดก่อนไหมเอามีดบาดเอามีดเชือดนิ้วแล้วก็เอายาใส่
เอาไฟลวกได้
ไม่ต้องกรองแล้วค่ะนี่ก็คือแบบนี้เลยค่ะ
จะลองเลยนะคะ
อืม
อันนี้จะร้อนอยู่เลย
ลองไฟลวก
เออ
สิริจันทร์มูลตรีศรีจ้าเจริญพรจ้า
เดี๋ยวจะลองไปก่อนพักก่อน
ไอ้กัลยายิ้มย้อมไอ้ใครวะกัลยา
อะไรมาใหม่วันนี้
ไอ้อะไรนะชื่อเล่นอยู่นะ
เยอะเลย
คีบอันนี้เอามา
อาอาจารย์ปากัลยาชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ จำไม่ได้อาจารย์
ลืมชื่อมาแล้วเที่ยวเล่น
เรียกชื่อ
ยาหรือเปล่าคะ
ชื่อกัลยา
ชื่อเล่นยา
ไอ้เจี๊ยบเปล่า
อีกเม็ดหนึ่งพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เจี๊ยบค่ะ
พี่อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมันเลิกอยู่แล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวซูม ซูมนะคะอ๋อเนี่ยน้ำมัน
ดูสีสวยนะสีครีม
อ่าได้แล้วยกไปตั้งเตาที่ไม่มีถ่าน อ่าระมัดระวังระมัดระวัง ค่อยๆนะ
ห้าสี่
นี่สองคนไปได้
โอเค
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคนะครับ สี่ห้าหกเอานี่เหลือแต่เตาเราก็ให้ดูเตาว่าเนี่ยไฟ เราใช้ไฟถ่านนะคะเราไม่เอาแก๊สเพราะเรามีถ่านนะคะ
เพราะเราเป็นคนเอาถ่าน
อ๋อปทุมอ่ามันชื่อปทุมชื่อเล่นขอบคุณค่ะกัลยาปทุม
เอาไหมเอาไหม
หนูไม่พิมพ์ชื่อเล่นนะมั่งอาจารย์จะไม่ได้น้ำตาลหวานบางเวลาเอ้าน้ำตาลมันจะหวานทุกเวลาเลยค่ะถ้ามันหวานบางเวลาหมายความว่าน้ำตาลมันไม่ใช่ของแท้นะน้ำตาล น้ำตาลหวานเป็นบางเวลานิกเนมดีมากเลยเสร็จแล้วเนี่ย รอไว้ให้เย็นเออไม่ใช่รอให้มันดึกก็พรุ่งนี้ค่อยเก็บใส่ขวด ประโยชน์สรรพคุณสามารถเอาไปทาสามารถสมานแผล นะ สมานแผลทุกชนิดยกเว้นแผลในใจหรือแผลอกหัก แผลโดนทิ้งอย่างนั้นแหละนะคะไม่ได้ นางเพลิดสีจ้า เสร็จเรียบร้อย เสด็จพรหมาวันจ้าเจริญพรค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้องหาอะไรมาปิดด้วยพระอาจารย์เดี๋ยวแมวนอก
ก็ใครยืนปิดแต่ใครยืนคว้ามาอาจารย์ ให้แพรยืนคว้าทั้งคืนเลย
เดี๋ยวแมวหม้อลง เดี๋ยวแมวหม้อลง
ให้มันเย็นๆ ให้มัน
นะ
ไป
นี่แพรววันหมอสมภารเออไม่ใช่หมอสมพร
ลงไป
อ่านี่จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง ขอแมงแดงแดง กับจำปานะคะโลละหกสิบ เสด็จพรหมาวันจ้านอนได้แล้วดึกแล้วนะคะอาจารย์ก็ทำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปจำวัดจำวัดได้ค่ะ เดี๋ยวหาจำวัดไม่ได้อีกบัญชาครุฑ สาทะ เนี่ยก็จะเริ่มแดง เราเติมสีเสียดไทยสองสลึง